เอาเก่งจังเลยครับโอ้เก่งจังเลยโยนมะนาวเหรอลูก น้องกินโยนมะนาวเหรอแม่ดูอยู่นะห้ามกินไปนะครับ โอ้เก่ง มันเล่นอยู่คนเดียววันนี้มันเล่นอยู่คนเดียวพี่ไปไหนลูกพี่ไปโรงเรียนวันนี้มันเล่นอยู่ในห้องคนเดียวอยู่กับแม่เหรอ โอ้เก่ง <laughs> น้องภูมิเก่งน้องภูมิเดินได้แล้วพอมันเดินได้มันก็ดื้อ อ่ะ หาอะไรลูก น้องหาอะไรไปอยู่ตรงนั้นสิครับไม่มีที่อยู่เหรอลูกไม่มีที่อยู่ติ โอ้โอ้โยนหอโยนมะนาว โอ้โยนมะนาวเก็บมะนาว โอ้ยหนอลูกชายบ้านนี้ อุ๊บจุงเก่ง อู้ถุงนี่ขวางทางอยู่ได้เออ อ๋อแล้วตก อ๋อเดี๋ยวก็โดนหน้าผากตัวเองเอาแล้ว โอ้ขวดน้ำขวางทางอีกแล้ว โอ้ยไข่เนาะ โอ้ เอาไหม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  โอ้เอาไหมเอาไหม เอาไหม โอ้ยเก่งจังเลย เอาวิ่ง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 เอาอยู่ที่เดิมอยู่เอาเร็วตั้งหลักไม่ได้ โอ้เก่ง เก็บเอาขวางทางอีกแล้วเอาขวางทางอีกแล้วตะกร้าของเล่นนี่ บ่รู้เรื่องเลย อ๋อโอ้ <laughs> ก็ของเล่นน้องน้องไม่เก็บเลยมันก็ขวางทางไงลูกเอา เหนื่อยยังเหนื่อยยัง นั่นแม่ถอดสายชาร์จออกก่อน เหนื่อยยังเหนื่อยยัง ไง หัวเราะ อ๋อแล้ว ว้าวโดนหน้าผากตัวเองอ่ะไหนน้อหายหาบ่เจอ นี่เจอแล้วนี่ อยู่นี่ไงมาดูมาดูแล้วนี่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  นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ไง ไม่ใช่ เออ เออ เดี๋ยวก็โดนหน้าผากตัวเองไม่จะหัวเราะให้ดูก็ดูนะ <laughs> ก็ต้องหัวเราะเลย เอาโยนมะนาวหาย หาย หายเอาจ้าเอ อ่ะแม่หัดกล้องวิดีโอน้องภูมิไงลูกไม่มีอะไรไปเล่นแล้วไปเล่นแล้ว เออไปเล่นไป โอ้ยมาแอบดูกล้องด้วย เออไว้ดูตอนโต ไว้ดูตอนโตเก็บไว้ดูตอนโตเลย เอาไปแอบไว้ตรงนั้นติ นะ <laughs> มันอยู่ไหนลูกมันอยู่ไหน ไปเอาเก็บมา เก็บมา อยู่ตรงไหน เจอยัง เอา โอ้ขวางทางน้องเออเปี้ยเลย เอาทำไง เอาทำไง เอาวิ่งหนีวิ่งหนีเอาไปแอบแม่เหรอ อยู่ไหนมาดูติอยู่ไหน ไปลื้อทำไม อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เจอยัง เจอแล้วขอบคุณค่ะ